มาดูกิจกรรมของทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกันบ้างนะคะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยดิสทริบิวชั่นจำกัด ลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการขนส่งพัสดุ และการบริหารจัดการคลังพัสดุ เพื่อศึกษาแนวทางการลดต้นทุนการขนส่ง เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแบบบูรณาการ ติดตามจากรายงานค่ะ
ดร.มงคล ตรีกิจจานนท์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA และนายพีระอุดมกิจสกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทไปรษณีย์ไทย ดิสทริบิวชั่น จำกัด ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการขนส่งพัสดุ และบริหารจัดการคลังพัสดุ สำหรับ PEA ได้ดำเนินการด้านโลจิสติกกว่า 130 แห่งทั่วประเทศ โดยมีฝ่ายจัดการโลจิสติกรับผิดชอบในการจัดสรรขนส่งและกระจายพัสดุจากคลังพัสดุภาคต่างๆ 4 คลัง PEA และบริษัทไปรษณีย์ไทย ดิสทริบิวชั่น จำกัด ได้จัดทำบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการขนส่งพัสดุและบริหารจัดการคลังพัสดุ เพื่อศึกษาแนวทางลดต้นทุนการขนส่ง เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแบบบูรณาการ โดยเน้นการจัดส่งพัสดุแบบจุดต่อจุดแบบเต็มคัน Full Truck Load การจัดส่งพัสดุแบบไม่เต็มคัน Less than Full Truck Load การจัดส่งพัสดุแบบหลายจุดจัดส่งในครั้งเดียว Milk Run และการจัดส่งพัสดุระหว่างคลังพัสดุย่อยของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รวมถึงการบริหารจัดการคลัง Warehouse Management System และนวัตกรรมอื่นๆ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการขนส่งและการจัดการคลังพัสดุอย่างมีประสิทธิภาพ จากการทดลองนำร่อง พบว่าสามารถประหยัดค่าใช้จ่าย ลดระยะเวลาขนส่งและกระจายพัสดุจากเดิมใช้ระยะเวลาขนส่ง 15-30 วัน ลดระยะเวลาเหลือ 2-4 วัน เนื่องจากเป็นการขนส่งจากคลังพัสดุการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้นทางถึงคลังพัสดุย่อยโดยตรง